อ่าเดี๋ยว กรีน อีเว้นท์ นะครับเราจะ ไปแวะก็วิ่งประมาณ สองสาม ชั่วโมงแวะ สองสาม ชั่วโมงแวะเลยครับผมเราจะไปหาที่ตุนเสบียงมื้อเช้าที่อุบลนะครับผมเพราะต้องขอบอกตามตรงว่าทริปนี้ผมไม่เคย survey แต่ว่าโทรถามข้อมูลเอาครับจากคนที่อยู่ที่นั่นครับ อ่าเดี๋ยวไปดู
เราจะไปด้วยกันค่ะ
ครับสำรวจด้วยกันครับผมครับ อ่าครับผมเดี๋ยวเราจะเดินทางนะครับแล้วก็ประมาณ สองสาม ชั่วโมงแวะ สองสาม ชั่วโมงแวะนะครับผม แล้วก็ไปหาที่ตุนเสบียงมื้อเช้าที่อุบลนะครับผม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ค่ายกิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ตามหาแสงแรกแห่งสยาม จังหวัดอุบลราชธานี พี่โยใบเล่ของเราก็กำลังพาทุกคนเดินทางออกจากกรุงเทพมหานคร มาชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ซึ่งค่ายกิจกรรมของเพจเราเนี่ย ก็พักไปนานมากพอสมควรเลยค่ะ นับตั้งแต่มีโควิด ตอนนี้การกระจายวัคซีนเริ่มเยอะขึ้น ผู้คนก็เริ่มมีความเชื่อมั่น กล้าที่จะออกเดินทางกันมากขึ้น ก็เลยเอาฤกษ์เอาชัยงานแรก ด้วยทริปผาชนะใด อุทยานแห่งชาติผาแต้ม ซึ่งเป็นที่ที่มองเห็นพระอาทิตย์ขึ้นเป็นที่แรกของประเทศไทย เป็นที่มาของคำว่า แสงแรกแห่งสยาม
ครับผมอันนี้ก็ นะถ่วงเวลานะครับผมนัดหนึ่งหนึ่งชั่วโมงเนาะ เพราะว่า รอผมนะครับผมเพราะว่าผมหลับเลย กะว่าจะแวะปั๊มงีบสิบนาทีอย่างเงี้ย เลยเลยไม่รู้ กี่โมงกี่ยามครับพี่อุทัยโทรมาโทรมาปลุก
เป็นนาฬิกาปลุกดีนะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวัดเรืองแสงกันหน่อยนะครับ
ซึ่งค่ายแรกที่เปิดตัวเนี่ยก็มีแต่ผู้เข้าร่วมหน้าเก่าๆ ที่เคยไปค่ายอื่นๆของเรา เมื่อก่อนที่จะมีโควิดแล้วนะคะ บางคนมาหลายครั้งมากจนคุ้นเคยกันดี คือถ้าเราจะมารอให้โควิดหายไปจากโลกเนี่ย มันไม่หายไปจากโลกง่ายๆหรอกค่ะ ยังไงเราก็ต้องปรับตัวอยู่กับมันให้ได้ สร้างภูมิต้านทานขึ้นมา เปลี่ยนวิถีใหม่ สวมแมส ล้างมืออะไรก็ว่ากันไป
สักพักหนึ่งแล้วจะเดินทางไปสู่อุทยานผาแต้มกันต่อนะครับ นโยบายของอุทยานนะครับต้องไปสแกนอุณหภูมิทุกคนนะครับผม แล้วก็กลับมาขึ้นรถนะครับผม
สองร้อย สามร้อย ก็ประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ ครับครับครับแปดพันกิโลครับอันนี้ก็พันห้าร้อยไร่นะครับ จะครอบคลุมสามอำเภอของจังหวัดอุบลราชธานี จะมีอำเภอโขงเจียม อำเภอศรีเมืองใหม่ และก็อำเภอโพนทราย แหล่งท่องเที่ยวก็จะมีพวกน้ำตก น้ำตกสร้อยสวรรค์ น้ำตกแสงไฟที่เราจะไปในวันนี้สองร้อย อันนั้นก็เป็นพวกกลุ่มภาพเขียน ภาพเขียนก็จะมีทั้งหมดอยู่สี่กลุ่ม กลุ่มที่หนึ่ง นอกจากต้นแล้วก็ยังเป็นเต่าทีนี้ที่เห็นวงกลมนี่เต่ารูปฝ่ามือ ภาพสามสี่พันปีนะครับ สีที่นำมาใช้ก็เป็นพวกแร่ฮีโมไทต์ไบโอไนท์แร่หินที่เป็นสีแดงเอามาบด เอามาผสม กับพวกไขมันสัตว์พวกเลือดสัตว์พวกยางไม้
อันนี้ถ้าตกไปมันจะขึ้นมายากนะครับเนี่ย ยังยังมีหวังอยู่ครับ เห็นทางแล้วท้อแท้นะครับผม อ้าว สมาชิกเรามาแล้วนะครับ ที่เห็นอยู่นั้นเป็น แม่น้ำโขงนะครับคนอีสานเรียกแม่น้ำของ นี่เป็นภาพเขียนสีกลุ่มที่หนึ่งนะครับที่เรียกว่า ผาขามนะครับ ภาพมันอาจจะนะจางๆเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่า อายุมันนานแล้วครับผมตั้ง สี่พัน กว่าปี จุดไฮไลท์นะครับผม เป็นที่มาของชื่ออุทยานนะครับผม ก็คือผาแต้มแห่งนี้นั่นเองนะครับผม ภาพมันก็สีมันก็จางไปตามกาลเวลานะครับ แต่ก็ ยังสื่อความหมายได้ชัดเจนอยู่นะครับเขาบอกมีภาพช้างนะครับ ภาพเต่า ปลาบึกด้วยนะครับ แสดงว่าสมัยก่อนมีช้างด้วยนะครับผม
แอบถ่ายอ่า ห้ามปีนป่ายหน้าผานะคะ ปีนไหวไหม
ค่ะ ไม่ปีนนะ ไม่ไหวจะเคลียร์
อ่าอันนี้มาเยี่ยมเยือนประชาชนนะครับ อ่าบรรยากาศนะครับของการรอชมดูปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับผมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะให้โจทย์ จะให้พวกอยากให้พวกเราได้คุยกันนะครับผม อะไรไป ลมเพลมพัดอะไรฉันจะบอกให้ ให้ทุกคนในกลุ่มเนี่ยเปลี่ยนกันเล่าเล่าเรื่องผีที่ตัวเองเคยเจอมา
ไม่เคยเจอ
ถ้าไม่เคยเจอเอาเรื่องที่ฟังมาจากพี่น้องหรือพ่อแม่เพื่อนอะไรก็ได้ครับผมอ่า เอาเอากระทัดรัดสั้นๆ
อันนี้ก็เป็นลักษณะของค่ายกิจกรรมของ Green Event นะคะ คือจะไม่ใช่แค่มาตั้งแคมป์พักแรมแบบต่างคนต่างอยู่ แต่คอนเซปต์ของเราก็คือต้องมีกิจกรรมกลุ่มเพื่อให้ทุกคนมีสานสัมพันธ์กัน ให้เขาได้เพื่อนใหม่ ได้ connection กลับไป ได้รู้จักกันในค่าย มันเป็นเสน่ห์ของคำว่าค่ายนั่นเองค่ะ นอกจากสันทนาการแล้วเนี่ย ส่วนประกอบของค่ายกิจกรรมของเราที่ขาดไม่ได้ก็คือ ทุกงานต้องมีกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ ปลูกฝังจิตสำนึกอย่างน้อยค่ายละหนึ่งอย่าง ง่ายที่สุดก็คือกิจกรรมเก็บขยะนั่นเอง
อ่า รับถุงขยะได้นะครับ เก็บทั้งของตัวเองนะครับ แล้วก็ กระจายเก็บตามบริเวณนะครับผม โซนนี้จะเป็นการดำรงชีพในป่านะครับ ไม่ได้ มันไม่ได้ครับ เอาตรงหัวมันก่อนครับ บนบนตรงหัวเป็นเลขแปด ครับตรงหัวเดี๋ยว ไม่ได้ได้ แบบนี้
หัวร้อนเลย <laughs> ก็ไม่เป็นเหมือนกัน ต้องให้พี่โย มันก็ต้องหมุนไปเรื่อยแหละ ไม่เป็น มันก็ไม่ได้เล็กนะ
มันต้องการให้มันเล็ก
มันก็บิดไปอย่างเงี้ยบิดเป็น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 แป้นเป็นแป้น แต่ไม่รู้ว่าบิดแบบว่าเดี๋ยวตามใหม่
สมองมัน
มันต้องได้ผมเคยทำอยู่ แต่ไม่รู้
สองรอบ
เฮ้ยพี่ก็ไปล้างหน้านี่แหละ
ไม่ไม่ใช่ หักตรงหัวมัน หัวมันอยู่
หัวมันอยู่นู่น ตัวนี้แกซื้อใหม่ นู่นน่ะมีขนาด แม่หมุนวนครับ
อ๋อครับผม
ต้องถ่ายรูปก่อนไหม
ครับผม
เปิดท่านเดี๋ยวให้ตอนเก็บขยะเนาะ
ครับผม
ม้วนอย่างเงี้ย
โอ้
บีบ
อ๋อ
บีบ
เราไม่บีบก็เลยไม่ยุบ
มามาค่ายกิจกรรมอะไรแนวนี้บ่อยไหมครับผม
เอ่อถ้ามีโอกาสก็คือมาอย่างน้อย สองถึงสาม ครั้งค่ะ
อ่าคิดว่ามาเพื่ออะไรครับมามาแล้วได้อะไร
เอ่ออย่างแรกที่มาคือต้องการเอ่ออนุรักษ์สิ่งธรรมชาติ แล้วก็เหมือนกับได้ทำกิจกรรมร่วมกับคนอื่นนะคะ แต่อีกจุดหนึ่งจุดประสงค์หนึ่งที่มาก็เพราะว่า อยากได้เพื่อนใหม่ค่ะ ในการที่มีแนวคิดเดียวกันนะคะ
ครับผมเป็นการขยายเครือข่ายนะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
น้องน้องปันปันใช่ไหมครับกับคุณแม่คุณแม่ปูนะครับผม อันนี้เรียนเรียนหรือทำงานแล้วครับผม ทำงานแล้วใช่ไหมครับ แสดงว่าแก่แล้วอายุเยอะแล้ว <laughs> ก็อันนี้ขอถามนะครับ ก็คือว่ามาค่ายกิจกรรมอะไรแนวนี้บ่อยไหมครับผม มามาทำกิจกรรมแนวนี้
ตั้งแต่มัธยมจนจบมหาลัยจนทำงานมากับพี่โย
อ๋อดีมากครับคุณแม่ส่งเสริมกิจกรรมให้คุณลูกนะครับผมก็ มามาเพื่อได้อะไรครับผม มาเพื่อจุดประสงค์อะไรครับ
ต่อไงดีอะ ก็ ช่วยกันเอ่อรักษาความสะอาดด้วยแล้วก็เชิงท่องเที่ยวด้วยส่วนตัวชอบเที่ยวก็เลยมา
ครับผม
ในส่วนหนึ่งที่มากับโยสิ่งที่น้องได้เลยนะคะ
ครับ
น้องจะเก็บขยะกลับบ้านไปทิ้งที่บ้าน
อ๋อครับ
น้องจะไม่ทิ้งขยะอะไรที่สัว
ครับผม
ทุกอย่าง
อ่าสำหรับผาชนะใดนะครับเขาจะไม่มีบ่อขยะไม่มีพื้นที่กำจัดขยะนะครับ ดังนั้นขยะเราต้องเอาใส่รถแล้วเอากลับลงไปนะครับผม
มาเท่าไหร่เอากลับไปเท่านั้นค่ะ
ครับผม
แต่ค่ายเราอ่ะเพลินไม่ได้เอาเอาอะไรมาทำกินก็เลยแค่นี้
อ่าแต่แต่เรา
เน้นเน้นมาแต่เราก็ช่วยเก็บ
ครับ เก็บของคนอื่นด้วย อันนี้มีใครกลับไปไปกับกลุ่มอื่นไปกับเรื่องกิจกรรม
วันไฟเดย์
บ่อยๆใช่ครับ
วันไฟเดย์เหมือนกันค่ะ แล้วก็เป็นเหมือนว่าโครงการของลุมพินีค่ะเขาจะไป อ่าเก็บขยะชายหาดแบบปะการังหรือว่าไปอะไรเงี้ยพวกกิจกรรมขยะเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างที่จะ
ครับผม
กันทั้งหมดก็จะได้ประโยชน์
ของพี่ค่ะของพี่ ในส่วนตัวค่ะครอบครัว ทำเรื่องการแยกขยะค่ะ
ครับ
แล้วพอทำเรื่องการแยกขยะ เราตั้งเป้าหมายว่าจะทำให้เป็น zero waste ส่วนส่วนตัวนะคะในในครอบครัวนี่ค่อนข้างจะทำได้เกือบสมบูรณ์แล้ว พอทำได้ปุ๊บเป็นพัฒนาการการการแยกขยะค่ะ เราก็เลยเป็นจิตอาสาในการเก็บรวบรวมและจัดส่งขยะที่สามารถนำกลับไปรีไซเคิลได้ และตอนนี้ก็มีขยะกำพร้า ซึ่งขยะกำพร้าเนี่ยก็เป็น ขยะที่ไม่สามารถนำกลับไปรีไซเคิลได้ แต่เอาไปใช้ประโยชน์ใน รูปแบบของพลังงานเชื้อเพลิง อาร์ ดี เอฟ อะค่ะ ซึ่งเป็นวิธีที่ณตอนนี้ก็น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุด แต่ก็ไม่ใช่วิธีที่ดีเลยณตอนนี้ค่ะ วันนี้เอ่อพี่อ่ะอยู่ในอยู่ในทีม อยู่ในทีมเอ่อของชุมชนรักสิ่งแวดล้อมในหมู่บ้านสีคารมค่ะ ตั้งเป็นทีมแล้วก็วันนี้พี่มีเสื้อของทีม จะจะ
อ่าขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าพี่โชว์เสื้อให้ดูด้านหลัง
เจอเสื้อนะคะ
จะเป็นตัวนี้เลยใช่ไหมครับผม
ใช่ คือเริ่มต้นที่ตัวเรานะคะ ครอบครัวเราสู่สังคมค่ะ
ครับ
แล้วก็เข้าไปในเพจ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วกดติดตาม แล้วก็เขียนข้อความลงในเพจนะคะ ว่าเราทำอะไรบ้างในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ เรามีเสื้อแบบนี้ค่ะ แจกให้กับทุกคนนะคะ แต่ว่าต้องถูกใจกรรมการนะคะ
ครับ
ทีมเพจชุมชนรักสิ่งแวดล้อมค่ะ แม่โชกุนนะคะ น้องโชกุนเขาก็ร่วมกิจกรรมของเพจนี้กับโรงเรียนกำเนิดวิทย์ค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นอกจากเก็บขยะแล้วเนี่ย เราก็ยังมีกิจกรรมยิงเมล็ดพันธุ์ปลูกป่า ซึ่งปัจจุบันกิจกรรมนี้ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันในแวดวงวิชาการ เรื่องที่ไม่ควรไปแทรกแซงระบบนิเวศของเขตรักษาความหลากหลายทางชีวภาพ ซึ่งก็คืออุทยานชั้นใน ดังนั้นเราจึงหลีกเลี่ยงกิจกรรมปลูกป่าสร้างฝายในอุทยานแห่งชาติ
ใครยิงจรวดมาสองลูก
เพื่อปล่อยให้เป็นไปตามกลไกของธรรมชาติดั้งเดิมนั่นเองค่ะ แต่เราจะจัดนอกเขตอุทยาน เป็นป่าที่คนเข้าใช้ประโยชน์ สามารถเอาการเกษตรป่าไม้เข้ามาบริหารจัดการได้ เช่น สวนป่า สวนป่าชุมชน พื้นที่ราชพัสดุ สวนรุกขชาติ สวนสาธารณะ พื้นที่ริมทางหลวง ทางรถไฟ หรือเขตพื้นที่ของวัด มูลนิธิ โรงเรียน เป็นต้น สำหรับใครที่อยากแสวงหาประสบการณ์ หาสตอรี่แปลกใหม่ในชีวิต แนะนำค่าย กรีน อีเวนท์ รายได้ที่เหลือจากค่าสมัคร ส่วนหนึ่งจะนำไปช่วยเหลือสังคมในด้านต่างๆ ติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กรีนอีเวนท์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช
อ๋อขอแวะถ่ายคอนเทนต์หน่อยนะครับสินค้า local ครับสินค้าท้องถิ่น
มีหลายอย่างค่ะ มีกล้วยเด็กๆหวานธรรมชาติหวานแดง
เดี๋ยวค่อยมาจ่าย
อันนี้ถุงละแปดสิบบาทค่ะ อันนี้มันเทียน แต่เนื้อเนี่ย มันจะแข็งแข็งเพราะว่าแค่หมักจะไม่กรอบ
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ